นี้มาเดินแบบใช่ไหม วันนี้มาร่วมเดินแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
มามาเห็นว่ามีเดินทั้งสามวันสามวัน
ใช่ อันนี้คือวันที่ สาม ครับ เดินเดินแบบ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศการเดินแบบในแต่ละครั้ง
สนุกมากครับ ตอนแรกก็กังวล แล้วก็กลัว เพราะมันเป็นเวลาน้อยมาก แล้วเราต้องใส่ product เราต้อง เรา มันคือบังคับอยู่นิดหนึ่งอะครับ
อ่า
แล้วมันก็มี pressure แต่ว่าเริ่มเคยชินแล้วอะ แล้วก็สนุกครับ สนุก สนุกเลยตอนนี้
ถือว่าเป็นงานเดินแบบงานใหญ่ครั้งแรกของเอ็มไหม หรือว่าเคยเดินมาแล้วก่อนหน้าครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยโดยรวมเลยครับ อาจจะมีเคยเดินตอนแบบ หก ขวบอะครับ แต่อันนั้นก็ไม่ ไม่นับเนาะ เพราะว่า
อ่าแล้วเป็นไงบ้างครั้งเนี้ย
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ความตื่นเต้นหรือตอนเดินเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับเริ่ม ตอนแรกก็กังวลว่าแบบ worst case scenario คือเราล้ม แล้วอะไร
อ่าอ่าอ่า
เสื้อฉีก แล้วเราใส่อะไรผิด แต่ว่าตอนนี้คือสบายขึ้นแล้ว เรา เราเริ่มสามารถเรา express ตัวเองแล้ว แล้วได้โชว์ character ของตัวเองตอนเดินแบบได้แล้ว รู้สึกดีมาก
มีซ้อมไหมก่อนเดิน
มีครับ ก็มีซ้อมบ้างครับ ใช่ เพราะว่าบางทีมันจะมีชุดแตกต่าง เราต้องโชว์หลายอย่าง อย่างเช่นวันนี้เรามีนาฬิกา Citizen เราต้องท่าโพสเราต้อง ต้องมีการโชว์
ในการ present ใช่ไหม
ใช่ การ present ใช่
แล้วในแต่ละแบรนด์เองมีแบบว่ายังไงคือเขาเป็นคน brief ให้ว่าต้อง present ยังไงหรือว่าเราเป็นคน create เองเลย
ทุกแบรนด์ที่ผมทำงานด้วยคือจะ จะเน้น character ของเรา
อ่า
ใช่ครับ แต่ว่า แต่ว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีแต่ละมุมอะครับ แต่ละสไตล์ก็เหมือนอย่างเช่น Nagara ก็จะ จะเดินแบบดุหน่อย หน้าดุหน่อย แล้วว่าตามนั้นแหละครับ แต่ว่า อารมณ์ส่วนใหญ่คือจากเพลงเรามันก็เข้าใจ feel แล้วอะครับใช่
ส่งอยู่แล้ว
พอเข้าใจมันส่งไปอยู่แล้ว ใช่
ระหว่างเดินโอเคใช่ไหมบางคนรองเท้าหักอย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยเดินแล้วรองเท้าหักของเอ็มมีอุบัติเหตุอะไรไหม
จริงๆผมมีเกือบ มีเกือบครับ แต่ว่าก็ save ไว้ได้อยู่ ไม่มีใคร ไม่มีใครดูออกอะครับ ผม ผมไม่บอกด้วยว่า ว่าโชว์ไหน จะได้ไม่ต้องมีใครไปย้อนหลังดูครับ
แสดงว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ใช่ไหมตอนนั้น
ได้ครับ รอดอยู่ น่าจะรอด
ติดใจไหมคะงานเดินแบบ
อะไรนะครับ
ติดใจงานเดินแบบไหม
ติดใจ ติดใจครับ สนุกดีครับ ตอนยิ่ง ยิ่งตอนนี้เริ่มยิ่ง ยิ่งชอบมากขึ้นนะครับ ใช่
อ่า
เราได้ ได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบ ผมว่าดูดีครับ จริง
ก็แสดงว่าน่าจะเป็นอีกงานหนึ่ง part หนึ่งของเอมที่ได้เห็นต่อๆไปใช่ไหมงานเดินแบบ
ใช่ครับ ก็ ก็อยากแหละครับ แต่ว่านี่คืออยู่ที่ผู้จัดแล้วครับ ไม่ <laughs> อยู่ที่ผมแล้ว
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งขอถามเรื่องละคร
อา
อ่ะอัปเดตถึงไหนแล้วคะเห็นว่าเริ่มใกล้แล้วใกล้ได้ถ่ายใกล้ได้
ถ่ายแล้วครับ เริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วด้วย
เริ่ม เริ่มถ่ายแล้ว บาง ก็ ลึกอยู่อะครับ ก็ ก็ถ่ายหลายคิวแล้ว แล้วเราจะมีวันอิเวนต์ประกาศ เรื่องละคร เรื่อง เรื่องว่าได้เล่นกับใคร เรื่องราวเป็นยังไง แล้วอาจจะมี teaser อาจจะมีคลิปอะไรเล็กน้อย เร็วๆนี้ด้วยครับ อ่า งานอีเวนต์วันของ
วันสรัญจอ
วันที่สิบเจ็ด
อ่า
วันสนั่นจอครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้
ก็คือวันนั้นจะสามารถพูดรายละเอียดได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
จะประกาศทุกอย่าง
ประกาศเลย
เท่าที่ทุกอย่างที่มีครับ
แล้ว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 ที่ที่ spoil ได้ตอน
ในที่สุด ในที่สุด
แล้วแล้วที่ spoil spoil ได้ที่
<laughs>
spoil ได้ตอนนี้มีอะไรบ้าง
spoil ได้ว่าทุกอย่างจะถูก spoil ในวันที่ สิบเจ็ด ครับ
เออเก่งอ่ะ
ต้องเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนครับ
หลบเลี่ยงเก่งหลบเลี่ยงเก่งแต่ก็เป็นเรื่องแรกที่จะแบบ
หนีเก่ง
คิดว่าคนน่าจะแบบโอเคใช่ไหมแบบว่าเรื่องแรกของเอมทั้งบททั้งอะไรน่าจะว้าวใช่ไหมคะ
โอ้โหอันนี้ผมก็พูดเองไม่ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวคือ
อ่า
ผมพยายามมองในมุมมองที่ไม่ใช่เป็นนักแสดงที่
ครับ
ร่วมงานไม่พยายามไม่ bias ไม่ไม่อคติที่ดีหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมชอบเรื่องนี้ผมชอบตัวละครผมก็ชอบ
อ่า แล้วเท่าที่ถ่ายทำมาเราเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ที่แบบยิ่งทำยิ่งชอบหรือยิ่งทำยิ่งยากเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกทุกวันแต่ว่าเหนื่อยทุกวัน
ทุกวัน เหนื่อยทุกวัน
และเรียนรู้ทุกอย่างทุกวัน
อ่า
เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับการถ่ายทำเกี่ยวกับวงการเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับแล้วแล้วแล้วผมก็อยากทำต่อ
อ่า มันพอได้ทำจริงๆมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม การทำงาน
คล้ายๆครับคล้ายๆที่เราเราเราปูไว้ในหัวครับแต่ว่า
คล้าย
มันไม่มีทางเทียบกับของจริงได้
ๆอ่าแสดงว่าสถานการณ์จริงที่เจอก็ยังรับมือได้อยู่หลายๆเรื่อง
รับได้อยู่ครับรอดอยู่รอดอยู่ตอนนี้ยังรอดอยู่นะครับคอยดูคอยดู
อ่าอ่าอ่า ได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมบรรยากาศกองถ่ายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแชร์แชร์ให้พ่อฟัง
นี่ครับทุก ทุกครั้งที่ได้กลับบ้านก็ได้คุยกับคุณพ่อเล่าเรื่องทุกอย่างแล้วคุณพ่อก็ให้คำแนะนำเพราะว่าเราก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เรื่องยิ่งเรื่องที่เราแบบรู้สึกเหมือนเฮ้ยเรายังทำไม่ถึงอ่ะผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็ปรับปรุงกันด้วยกัน
คุณพ่อว่าไงบ้าง
มันก็พูดไม่ได้เพราะมันคืออาจจะมีฉากที่ใช้อารมณ์มากแล้วบางที
อ่า
เราเคยซ้อมแล้วเราเคยเคยเคยทำถึงนะครับแล้วตอนมาถ่ายทำจริงมันมีหลายสถานการณ์สถานการณ์หลายสิ่งที่ทำให้เราแบบ ไม่ทำได้ที่ที่ที่เราเคยทำมาก่อนก็ คุณพ่อก็เตือนให้มีสติให้อยู่กับ character ไม่ไม่คิดมากเพราะว่าทั้งผมและพ่อเป็นคนที่คิดมาก อย่างนี้เราแล้วมันเป็นเป็นงานที่ต้องผสมผสานระหว่างการการคิดเยอะจำบทใช้ภาษาให้ดีและการใช้อารมณ์แล้วการอินกับ
อ่า
character กับตัวละครกับเรื่องราว มันก็ต้อง balance กันครับ
คุณพ่อเคยตามไปกองบ้างไหมคะ
ไม่ตามไป
คุณพ่อเคยตามไปกองถ่ายบ้างไหม
ไม่เคยครับไม่กล้า
ไม่เคย
<laughs> คุณพ่อยังไม่เคยกล้าครับแต่ว่า ถ้าเกิดผมถ้าเกิดผม เคยชินกว่านี้อาจจะอาจจะมีโอกาสครับแต่ตอนนี้ยังครับ
ที่ยังไม่ไปเพราะคุณพ่อกลัวเราเกรงหรือเปล่า
เป็นไปได้แต่ว่าหรือว่าคุณพ่ออาจจะกลัวโดยรวมก็ได้ครับ
โดนรุม
<laughs> โดยรวมโดยรวม
อ๋อโดนรุม แต่ถ้าคุณพ่อไปด้วยก็โอเคใช่ไหม
สำหรับผมนะครับอาจจะไม่
เอาแต่ไม่
<laughs> อาจจะไม่นะผมไม่
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าคุณคุณพ่อผมจะอาจจะหลุดออกจาก character ทันทีเลยครับอาจจะออกจากเรื่องราวทันทีเลย
ประมาณเนี่ยเหรอคะพออยู่กับพอเห็นคุณพ่อไปนั่งดู
คุณพ่อเป็นเป็นคือคุณพ่อเราอะเราจะเราจะออกจากตัวเองไม่ค่อยได้อะถ้าเกิดคุณพ่ออยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมคือผมผมยังไม่ถึงระดับที่แบบสมมติถ้าเกิดผมเล่นละครกับพ่ออะผมอาจจะแบบผมว่าผมอาจจะแบบแข็งเลยแหละ <laughs> ผมว่าผมไม่ไหวเลยแหละเดี๋ยว อาจจะมีโอกาส
พูดถึงเรื่องการเล่นละครกับคุณพ่อในอนาคตเป็นไปได้ไหมแต่ว่าตอนนี้เราบอกว่าเราเกรงเราไม่น่าจะไหวแต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเล่นกับคุณพ่อใช่ไหมครับ
นะ เพราะคนก็น่าจะรอดูเยอะอยู่นะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นบทพ่อลูกนะ ผมว่าน่าจะสนุกดีอะถ้าเกิดได้เล่นด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เป็นพ่อลูกกัน
อ๋อ ก็แสดงว่าเราก็ถ้าเล่นนี่คือไม่อยากเล่นเป็นพ่อลูกกันแล้วใช่ไหมในละครอยากลอง
ส่วนตัวนะครับใช่ครับส่วนตัว
อยากลองแบบอื่น
อยากลองแบบอะไรก็ได้ครับอาจจะ อะไรก็ได้
เพราะจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเออคนก็อยากจะเห็น moment นั้นเหมือนกันนะพ่อลูกน้องเอมเล่นกับคุณพ่อใช่ใช่
เล่นเล่นด้วยกันเหรอครับ เล่นด้วยกันแนวไหน
แนวไหนก็ได้ที่แบบว่าใช่ที่แบบว่าเล่นด้วยกันอยู่ในเรื่องเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แนวไหนก็ได้ นะครับให้ผมเล่นก่อนเถอะ ยังไม่ไม่เคยเห็นเลยครับให้ผมเล่นก่อนเถอะ
ก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องนึงที่คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์ในรายการว่าแบบว่า
ครับ
ปกติแล้วเวลาถ่ายดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อจะไม่ดูคอมเมนต์ที่ชมเองคุณพ่อจะดูคอมเมนต์ที่แบบตำหนิมากกว่าเพื่อมาให้แก้ไขอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ดูแหละครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออซึ่งหลายๆคนก็ก็ชื่นชมแนวคิดของคุณพ่อเหมือนกันในวิธีการแบบ
ไม่ไม่อวยไม่ไม่ไม่ทำให้อีโก้ใหญ่ใช่
เออไม่อวยแล้วก็สอน อ่าอ่าแล้วเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่า
ด้วย
คำชมคำอะไรอะครับเราก็ มันสามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองเราก็สร้างอีโก้แล้วคุณพ่อคือเหมือนจุดแข็งอะครับทำให้เราเตือนเราว่าแบบ อันนี้เราก็ทำได้ต่อเพราะเราจะได้พัฒนาต่อไปครับยิ่งทั้งๆที่ผมเพิ่งเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้าวงการเราต้องต้องปรับตัวต้องต้อง พัฒนาต่อไป
เจอคอมเมนต์ที่ที่แบบอย่างที่คุณพ่อบอกอย่างที่ถ่ายหาตำตำคอมเมนต์ที่ตำหนิเอ็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาบอกมียัง
ยังยังไม่เยอะนะครับเพราะผลงานยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ
คอมเมนต์ตำหนิก็ยังไม่เยอะเดี๋ยวรอรอคอยดูครับผมเดี๋ยวผมหาแน่
อ๋อ แต่จริงคุณพ่อก็บอกว่าเท่าที่ดูมีแต่คนมาชมไม่มีคนตำหนิเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับยังไม่
อ่า ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของเราไหม
ใช่ครับผมรู้สึกเหมือนทุกคนสนับสนุนมากแล้วทุกคนเอ็นดูมากผมก็ต้องขอบคุณนะพูดพูดทุกครั้งเลยต่อผมรู้สึกจริงๆครับต้องขอบคุณทุกคน
อ๋ออีกแนวอีกแนวคิดหนึ่งของของพี่ดูที่คนก็แบบว่าเหมือนแชร์ต่อกันเยอะเลยเรื่องที่แบบว่าทุกคนจะชอบถามเอมว่าการเป็นลูกหนูสัญญา
ครับ
คุณพ่อเตรียมอะไรแนะนำอะไรเวลาเข้าวงการแต่สิ่งที่คุณพ่อตอบคือให้เป็นคนดีตรงต่อเวลา
ใช่ใช่ครับไม่ไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นพิเศษเลยครับคือแค่เตรียมไว้ให้เป็นคนที่ ตรงกับเวลาคนที่ทำงานได้ดีอะประมาณนี้อะครับให้เป็นคนดีอะครับใช่
ครับ ซึ่งเราก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบอยากปฏิบัติตามใช่ไหมอยากเดินตาม
ใช่มันกลายเป็นไม่ได้อยากด้วยครับมันกลายเป็น character ของผม
อ่า
ผมทำโดยที่ไม่คิดซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดี คือเตรียมไว้หนัก ตอนทำเราจะได้อยู่ใน moment แล้วเราจะได้ทำทุกอย่างให้ให้ดีให้ทุกคน happy ให้ทุกคนเราไม่ไม่ให้ให้ใครทุกข์เกินที่ต้องต้องการจากงาน
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามดราม่าที่เกิดขึ้นกับเอมกับน้องเบส
ดราม่า
แต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ถึงกับดราม่าครับ
ที่แบบก่อนหน้าเคยเห็นไหมเคยเห็นข่าวนี้บ้างไหมที่แบบเออเคยให้สัมภาษณ์ว่า
เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
เบสเป็นสเปคนะแล้วก็มีคนไปชาวเน็ตไปบอกว่าเอ้ยเบสไอ้เอมมันหนีไปอะไรอย่างเงี้ยเบสก็นอยเหมือนกัน
อะไรครับ
เราเราเห็นเราเห็นข่าวนี้ไหม
เห็นครับเห็นครับ ผมก็ ที่ที่ผมตอบตรงสเปคก็คือตรงสเปคอะครับน้องเขาก็เก่งสเปคผมคือคนที่เก่งเนาะคนที่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
แต่ว่าเอิ่มการตรงสเปคมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเข้าไปจีบเขาเราแค่มันแค่หมายความว่าเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราชื่นชมในตัวเขาซึ่งผมเห็นจริงๆอะครับเขาเก่ง
อ่า
แต่ว่าการที่มีคนมาบอกให้หนีไปคนอะไรผมก็ว่ามันมันมันเกินไปอะครับ you know แต่ว่าก็ เขามีความคิดเห็นเขาก็ปล่อยได้แล้วผมก็มีความคิดเห็นผมก็ปล่อยได้ฟรีครับได้ได้หมด
แสดงว่าเรื่องนี้เอ็มก็เห็นใจเบสเหมือนกัน
ใช่ฮะเขาไม่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเออ
<laughs> ทำไมผมไม่โดนมาอะ ครับแต่ว่าใช่ใช่ประมาณนี้แหละครับก็
แต่ส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจเข้าใจได้ใช่ไหมคะเพราะแฟนคลับหรือชาวเน็ตเขาก็แบบปกป้องเอ็มรักเอ็มแหละอะไรแบบเนี้ย
เข้าใจครับเข้าใจเลยครับแต่ว่าใช่ครับประมาณนี้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับเราก็เป็นเพื่อนๆกัน
มีโอกาสจะให้กำลังใจเบสไหมหรือว่าแบบปรับ
ใช่แต่ว่า น้องน้องเบสเขาน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผมอะเขาน่าจะ
อ่า ในการรับมือใช่ไหมคะ
ดูแลตัวเองรับทุกอย่างได้ดีดีกว่าผมอะครับดีกว่าอะไรที่ผมสามารถที่พูดได้แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้อะครับเพราะว่าผมก็ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนิดนึงเพราะว่ามันเป็นข่าวมันเป็นดราม่าผมก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ
เออ กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
ทุกอย่างโอเค ใช่
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ